ไปที่เรื่องที่คนไทยไม่ค่อยสบายใจนะครับเมื่อคณะนายทหารจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาเยือนทหารไทย แต่ว่าไม่ได้มาตรการในการเฝ้าระวังและการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างนี้ต้องร้องครับคุณศรีสุวรรณจันยาครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย บอกว่าตามที่ศบคอนุญาตให้พลเอกเจมส์แมคคอวิล ผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกาและคณะ เดินทางมาเยือนประเทศไทยระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ โดยไม่ได้กำหนดมาตรการในการกักตัว สิบสี่ วันเหมือนคนต่างด้าวและคนไทยในต่างแดนที่เดินทางกลับเข้าประเทศไทยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้น คุณศรีสุวรรณบอกว่ากรณีดังกล่าวแม้ว่าศบค จะพยายามออกมาชี้แจงว่าผบ.ทบ.สหรัฐและคณะ จะเดินทางมาเยือนประเทศไทย ตามข้อตกลงพิเศษหรือ Special Agreement ในฐานะแขกทางราชการ ที่เข้าเงื่อนไขไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน แต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ หก ข้อของศบคอย่างเคร่งครัดด้วย ศรีสุวรรณจันยาบอกต่อนะครับว่ามาตรการดังกล่าวไม่ได้เป็นสิ่งบ่งชี้ว่าการเดินทางมาเยือนประเทศไทยครั้งนี้ ของผบ.ทบ.สหรัฐและคณะ จะไม่ทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า ที่อาจแฝงมาจากสหรัฐมาสู่คนไทย เพราะผลสำรวจของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อหรือ ซี ดี ซี ของสหรัฐอเมริกาล่าสุดยังพบว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ตัว ว่าพวกเขาไปติดโรคมาจากไหน เออและผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกาอาจจะไปเผลอติดมาก็ได้
ค่ะ
มันสะท้อนแนวโน้มในการแพร่ระบาดในกลุ่มผู้เป็นพาหะที่ไม่แสดงอาการ ซึ่งมักจะเป็นคนใกล้ชิดผู้ร่วมงานหรือสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นเราจะมั่นใจได้อย่างไร มุมของพี่ศรีนะฮะศรีสุวรรณจันยาก็ฟังได้ โดยแกบอกนะครับว่าดังนั้นผบ.ทบ.สหรัฐและคณะ ซึ่งมาจากประเทศที่มีสถิติของผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดในโลกเกือบสามล้านคนแล้ว จึงไม่อาจจะเชื่อใจได้เลยว่าเขาเหล่านั้น จะไม่เป็นพาหะที่ไม่แสดงอาการ อีกทั้งมาตรการหกข้อก็เป็นข้อกำหนดที่ศบคคิดกันขึ้นมาเอง เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อผบ.ทบ.สหรัฐเป็นการเฉพาะเท่านั้น และมิได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแต่อย่างใด นายกรัฐมนตรีและโฆษกศบค พยายามพร่ำบอกให้คนไทยการอย่าตกการอย่าตกแบบแผ่นเสียงตกร่องมาโดยตลอด แต่ถ้าว่าคนของรัฐบาลกลับมีสิทธิอภิสิทธิชน เช่นเมื่อคืนวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา ในวันระลึกวันชาติสหรัฐที่สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย มีการจัดงานวันชาติสหรัฐซึ่งมีนักการเมืองไทยไปร่วมงานมากมาย ทั้งอนุทินชาญวีรกุล ทั้งรองโฆษกศบคก็ไปร่วมงานด้วย แถมภาพที่ไปร่วมงานกลับไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยหรือแมส ไม่ใส่เฟสชิลด์ไม่รักษาระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing ซึ่งชี้เห็นว่าคนของรัฐบาลและศบค ไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดีในการป้องกันโควิด สิบเก้า แต่บอกประชาชนว่าการอย่าตกการอย่าตกประชาชนต้องทำสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยไม่อาจปล่อยให้กรณีดังกล่าว เป็นการเอื้อประโยชน์แบบไม่มีมาตรฐานของศบคต่อไปได้ จึงจะนำความไปร้องต่อปปช เพื่อขอให้ตรวจสอบการใช้อำนาจของศบคว่า เป็นการใช้อำนาจแบบไร้มาตรฐานและทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่ โดยจะเดินทางไปยื่นคำร้องในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานปปช ศรีสุวรรณจันยานะครับเครื่องหมายการค้าเขาต้องมีไมโครโฟน
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นนักร้องแห่งยุคนะเมื่อก่อนมีคนหนึ่งคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาอยู่ในปีกเพื่อไทย การร้องการยื่นก็อาจจะเบาลงเล็กน้อยเพราะว่าก็ต้องเลือกเรื่องเลือกประเด็นที่สังคมเอาด้วยและเป็นประเด็นที่นำไปสู่การร้องเช่นคุณเรืองไกร ไปร้องเรื่องการใช้มูลนิธิป่ารอยต่อ ซึ่งเป็น เป็นบ้านพักของพลเอกประวิตร
ค่ะ
มาใช้เพื่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองนี่คุณเรืองไกรร้องเรื่องป่ารอยต่อที่มีการไปทาบทามพลเอกประวิตรแล้วก็มียืนคล้องแขนสิบเอ็ดอรหันต์ที่ว่าเนี่ยนะฮะคุณเรืองไกรร้องเรื่องนี้แต่ศรีสุวรรณเนี่ยยังมีพื้นที่มีเวลาในการร้องอีกหลายเรื่องแต่ก็เป็นเรื่องที่คนไทยไม่สบายใจนะ โควิดเนี่ยมันรู้ด้วยเหรอครับว่ามันจะไม่มากับผบ.ทบ.สหรัฐ
อืม
โควิดสามารถจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องหยุด ต้องหยุดเพราะว่ามันเป็นวันชาติสหรัฐ
ค่ะ
ทั้งที่สหรัฐอเมริกาเองเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกนะครับ นี่คือ บทที่ศรีสุวรรณจรรยาจะต้องเดินต่อไปที่ปปช แล้วคุณเรืองไกรเรื่องป่ารอยต่อก็ต้องว่ากันต่อนะฮะ